เอกภพปัจจุบันมีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปี เมื่อถึงเวลา สองหมื่นสองพัน ล้านปีหลังจากบิ๊กแบง ดวงอาทิตย์จะจบชีวิตลงในแถบลำดับหลักของมัน และจะกลายเป็นดาวแคระขาว ผลสังเกตการชี้ให้เห็นว่าเอกภพเต็มไปด้วยพลังงานมืดที่มีขนาดของความดันเท่ากับความหนาแน่นพลังงานของมัน แต่ติดลบ สมมูลกับค่าคงที่เอกภพของไอน์สไตน์ในเชิงพลวัต เมื่อสสารในเอกภพแผ่กระจายไปเพราะการขยายตัว พลังงานมืดจะยังคงอยู่ที่ความหนาแน่นค่าเดิม ผลักดันให้เอกภพถูกกำหนดโดยพลังงานมืดมากขึ้นมากขึ้น ในอนาคตอันไกลห่าง ซึ่งนั่นหมายความว่ายุคใหม่ของอินเฟลชันเกรดต่ำกำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปกาแล็กซี่ที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ในปัจจุบันจะบินหนีจากกันไปบนสายใยแห่งกาลอวกาศเร็วขึ้นเร็วขึ้น ขอบฟ้าเหตุการณ์จะก่อตัว กาแล็กซี่ที่อยู่ไกลห่างจะปรากฏต่อเราราวกับว่ามันกำลังตกลงไปสู่หลุมดำ ซ่อนเหตุการณ์ทุกๆเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปภายในกาแล็กซี่อันไกลโพ้นจากเราไปชั่วนิรันดร์ ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านปีตอนที่พลังงานมืดเป็นตัวหลักในการกำหนดการขยายตัวของเอกภพโดยสิ้นเชิงนั้น เอกภพจะเย็นตัวลงไปสู่อุณหภูมิคงที่ค่าหนึ่ง ตามกระบวนการที่บรรยายโดยกิบบอนส์กับฮอว์กิง ฮอว์กิงได้แสดงไว้ก่อนหน้านี้ว่าขอบฟ้าเหตุการณ์สร้างรังสีฮอว์กิง หลุมดำมีขอบฟ้าเหตุการณ์ที่ไม่อนุญาตให้คุณมองเห็นภายใน นี่จึงเป็นเหตุให้ผิวของมันปล่อยรังสีฮอว์กิงออกมา และจะทำให้มันระเหยไปในที่สุด แต่หากเอกภพยังคงขยายตัวด้วยอัตราเร่ง ขอบฟ้าเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้น เพราะมีเหตุการณ์ที่อยู่ห่างไกลออกไปที่เราจะไม่มีวันมองเห็น กิบบอนส์กับฮอว์กิงคำนวณว่าในเอกภพที่เฟ้อพองตัวแบบนั้น เมื่อถึงช่วงท้ายๆผู้สังเกตใดๆในเวลานั้นจะมองเห็นรังสีความร้อนที่เกิดขึ้น เป็นรังสีที่เรียกว่ารังสีกิบบอนส์กับฮอว์กิง รังสีความร้อนที่จะมองเห็นในอนาคตของเอกภพเหล่านี้จะมีความยาวคลื่นเฉพาะตัวประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านปีแสง รังสี ซี เอ็ม บี ยังคงมีความยาวคลื่นเพิ่มขึ้นเมื่อเอกภพขยายตัวแบบทวีคูณ หลังจากเวลาผ่านไป แปดพันห้าร้อย ล้านปี รังสีความร้อน ซี เอ็ม บี ก็จะมีความยาวคลื่นเฉพาะตัวมากกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านปีแสง และถือว่าไม่มีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับรังสีกิบบอนส์กับฮอว์กิงที่ถูกสร้างขึ้นโดยขอบฟ้าเหตุการณ์ ณ จุดที่เราควรมองเห็นอุณหภูมิเอกภพหยุดลดลงและกลายเป็นค่าคงที่ที่อุณหภูมิกิบบอนส์กับฮอว์กิงประมาณ เจ็ดคูณสิบ ยกกำลังลบสามสิบเอ็ด เคลวิน ซึ่งนี่เป็นอุณหภูมิที่เย็นมากๆ แต่ก็ยังสูงกว่าศูนย์องศาสมบูรณ์ นี่เป็นสิ่งเลวร้ายที่สุดค่ะสำหรับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา เมื่อกาแล็กซีดวงอื่นๆ บินหนีไปจากเราแล้วหายไปเบื้องหลังขอบฟ้าเหตุการณ์ เราจะถูกทิ้งอ้างว้างกับแหล่งพลังงานอันจำกัด ติดอยู่กับแอ่งอุณหภูมิต่ำชั่วนิรันดร์ สิ่งมีชีวิตต้องการพลังงานในการดำรงชีพ แต่ที่สุดแล้วเราจะใช้พลังงานหมดไป และมาอยู่ในสมดุลกับแอ่งความร้อนนี้ โดยหลักการแล้วสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาอาจสามารถอยู่รอดได้เป็นเวลานานๆ โดยการเบียดเบียดกันอยู่รอบหลุมดำที่กำลังระเหย แม้แต่หลุมดำมวลยิ่งยวดที่มวลมากที่สุดก็จะระเหยหายไปในที่สุด และสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาก็จะตายไปทั้งหมด ดังนั้นที่เวลา แปดพันห้าร้อย ล้านปีเมื่อรังสีกิบบอนส์กับฮอว์กิงเริ่มเป็นใหญ่เหนือพลังงานรูปแบบอื่น สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาก็จะได้รับคำเตือนอันชัดเจนถึงภัยที่กำลังมาถึงในอนาคตอันแสนไกล เราทดสอบความถูกต้องของแนวคิดเหล่านี้ได้ค่ะ รังสีกิบบอนส์กับฮอว์กิงเกิดขึ้นในเฟสอินเฟลชันของเอกภพยุคแรกเริ่มด้วย ซึ่งรวมถึงทั้งรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าหรือแสง และรังสีหรือคลื่นความโน้มถ่วง หากมีการตรวจจับรังสีความโน้มถ่วงจากเอกภพยุคแรกเริ่มได้ผ่านทางร่องรอยที่มันเหลือทิ้งไว้ใน polarization ของ ซี เอ็ม บี แล้ว ก็จะถือเป็นการยืนยันด้วยการทดลองที่สำคัญของกลไกรังสีฮอว์กิงคลื่นความโน้มถ่วงเหล่านี้ไม่ได้ถูกตรวจจับจากวัตถุที่เคลื่อนที่อย่างเช่นหลุมดำชนกันที่ไลโก้เพิ่งตรวจจับได้เร็วๆนี้ มันจะถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งอื่นที่แตกต่าง นั่นก็คือกลไกฮอว์กิงอันเป็นกระบวนการทางควอนตัม และนี่เป็นสิ่งที่แปลกใหม่และน่าตื่นเต้น นอกจากนั้นยังมีภัยสำหรับสิ่งมีชีวิตอยู่อีกหลายอย่างในอนาคตอันแสนไกลนี้ค่ะ ที่เวลา สิบ ยกกำลัง สิบสี่ ปี บรรดาดวงดาวจะลดความสว่างลง เมื่อดาวมวลต่ำพวกสุดท้ายหมดเชื้อเพลิงไฮโดรเจนและดับไป เอกภพมืดมิด เหลือเพียงซากดาว ทั้งดาวแคระขาว ดาวนิวตรอนและหลุมดำ ดาวเคราะห์บางดวงอาจจะยังคงโคจรรอบพวกมันอยู่ แต่เมื่อถึงเวลา สิบ ยกกำลัง สิบเจ็ด ปี ดวงดาวจะเข้ามาเฉียดกันใกล้พอที่จะฉีกดาวเคราะห์ออกจากวงโคจรและเหวี่ยงมันไปสู่อวกาศระหว่างดวงดาว ที่เวลา สิบ ยกกำลัง ยี่สิบเอ็ด ปี หลุมดำมวลขนาดกาแล็กซี่จะก่อตัว อันตรกิริยาความโน้มถ่วงระหว่างวัตถุสองวัตถุจะดีดดาวบางดวงให้หลุดออกไปจากกาแล็กซี่ ในขณะที่ที่เหลือจะตกลงไปสู่หลุมดำตรงใจกลาง รังสีความโน้มถ่วงจะทำให้ดวงดาวใกล้กับหลุมดำหมุนวนเป็นก้นหอยลงไปในนั้น เมื่อถึงเวลา สิบ ยกกำลัง หกสิบสี่ ปี หากนี่ยังไม่ได้เกิดขึ้นไปก่อนหน้านั้น โดยอ้างอิงตามฮอว์กิงแล้ว โปรตอนควรจะสลายตัวผ่านกระบวนการการหายากที่มันตกลงไปภายในหลุมดำจิ๋วเพียงชั่วครู่ ผ่านหลักความไม่แน่นอน จากนั้นหลุมดำก็สลายตัวอย่างรวดเร็วโดยการแผ่รังสีฮอว์กิง โพซิตรอนซึ่งเบากว่าโปรตอนมากๆอาจถูกปล่อยออกมาเป็นส่วนหนึ่งของอนุภาคจากการสลายตัวของหลุมดำที่โปรตอนได้หายเข้าไปเพื่ออนุรักษ์ประจุเมื่อโปรตอนสลายตัวเราจึงเหลือเพียงอิเล็กตรอนกับโพซิตรอน เป็นอนุภาคมวลมากที่สุดที่หลงเหลืออยู่ โปรตอนอาจสลายตัวได้ก่อนหน้านี้อีก อาจจะที่สเกลเวลา สิบ ยกกำลัง สามสิบสี่ ปี แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นพวกมันก็จะสลายตัวไม่ว่ากรณีใดๆ เมื่อถึง สิบ ยกกำลัง หกสิบสี่ ปี และเมื่อถึงเวลา สิบ ยกกำลัง หนึ่งร้อย ปี หลุมดำมวลขนาดกาแล็กซี่จะระเหยหายไปผ่านการแผ่รังสีฮอว์กิงคำถามก็คือแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ภาพมาตรฐานที่นักฟิสิกส์เห็นก็คือพลังงานมืด ซึ่งปัจจุบันทำให้เกิดการขยายตัวแบบเร่งของเอกภพ รวมทั้งแสดงถึงสถานะที่ว่างที่มีความหนาแน่นพลังงานคงที่เป็นบวกและความดันเป็นลบ เราสามารถเปรียบเทียบสถานการณ์ปัจจุบันของเรากับการอยู่ในหุบเขาที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลเล็กน้อย ระดับความสูงของเราแสดงถึงปริมาณพลังงานมืดที่มีอยู่ในที่ว่างเราได้กลิ้งไปก้นหุบเขาและยังอยู่ตรงนั้น ปริมาณพลังงานในที่ว่างหรือพลังงานมืดไม่เปลี่ยนแปลง นี่จะทำให้เอกภพมีขนาดเป็นสองเท่าในทุกๆ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ล้านปีไปเป็นระยะเวลาอันแสนยาวนาน หากรอนานพอและสถานะที่ว่างของเรา ซึ่งทำให้เกิดพลังงานมืด สามารถลอดอุโมงค์ควอนตัมผ่านกำแพงหุบเขาไปสู่สถานะพลังงานต่ำกว่า ที่เป็นแนวเขาที่อยู่ต่ำกว่าหุบเขาของเรา นี่จะทำให้เกิดฟองของสถานะที่ว่างความหนาแน่นต่ำสักแห่งในเอกภพที่มองเห็นได้ของเรา ความดันลบภายนอกฟองจะติดลบมากกว่าความดันภายใน ซึ่งจะดึงผนังฟองให้ขยายตัวออกภายในเวลาสั้นๆ ผนังฟองก็จะเคลื่อนที่ขยายออกไปด้วยอัตราเร็วเกือบเท่าแสง และจะขยายตัวต่อไปไม่สิ้นสุด กฎทางฟิสิกส์จะแตกต่างออกไปภายในฟองและคุณก็จะตายเมื่อผนังฟองชนคุณเข้า เราอาจมองเห็นฟองที่ว่างความหนาแน่นต่ำก่อตัวขึ้นภายในเวลาสั้นๆแค่สิบยกกำลังหนึ่งร้อยสามสิบแปดปีเนื่องจากความไม่มีเสถียรภาพในพลังงานที่ว่างสนามฮิกส์แต่นักฟิสิกส์จำนวนมากคิดว่าที่ว่างฮิกส์จะถูกทำให้เสถียรโดยผลจากปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์พลังงานสูงๆเมื่อเวลาผ่านไปนานมากๆเอกภพจะปรากฏเหมือนแชมเปญที่เป็นฟองฟอดตลอดไป ตอนนี้มีคำทำนายที่ดีที่สุดของเราว่าเอกภพจะประพฤติตัวอย่างไรในอนาคตแล้ว แล้วอนาคตของเราในเอกภพล่ะ น่าจะเกิดอะไรกับเราบ้าง สปีชีส์โฮโมเซเปียนส์ของเราน่าจะเป็นไปอย่างไรในอนาคตอันแสนไกลในภายภาคหน้า ต้องบอกก่อนค่ะว่าเรากำลังอาศัยอยู่ในยุคที่อยู่ได้ง่ายอย่างมาก เอกภพมีอายุมากพอและเย็นตัวลงพอสำหรับให้คาร์บอนและธาตุอื่นๆที่สำคัญต่อชีวิตได้ก่อเกิดขึ้น และปัจจุบันดาวฤกษ์ก็กำลังสาดส่องอย่างสุกสว่าง ให้ความอบอุ่นและพลังงานแก่เรา เป็นยุคแบบที่เราอาจคาดว่าจะพบผู้สังเกตการณ์อันทรงปัญญาอยู่ หลังดวงดาวได้เลือนจางไปแล้ว มันจะเป็นการยากสำหรับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่จะบังเกิดหรือเจริญเติบโตงอกงาม หลักมนุษยวิทยาอย่างอ่อน เสนอโดยโรเบิร์ตดิกกี้ และภายหลังก็ได้รับการตั้งชื่อและคำนวณอย่างแม่นตรงโดยแบรนดอนคาร์เตอร์ กล่าวว่าแน่นอนที่ผู้สังเกตทรงปัญญาควรหวังจะพบตัวเองอยู่ในตำแหน่งแห่งที่อาศัยดำรงชีพอยู่ได้ ในยุคที่อาศัยดำรงชีพได้ในเอกภพ เพราะโดยตรรกะแล้วพวกเขาจะไม่อาจมีชีวิตอยู่เพื่อถามปัญหาดังกล่าวในยุคที่ไม่อาจอาศัยดำรงชีพอยู่ได้ ในฐานะผู้สังเกตทรงภูมิปัญญาหนึ่งเดียวที่เราได้ผ่านพบในเอกภพจวบจนปัจจุบัน เราก็อยากจะรู้ว่าสปีชีส์ของเราจะดำรงคงอยู่ได้นานเพียงใด และเราจะพิจารณาคำถามนี้อย่างไรดี น่าสนใจว่าชั่วอายุรวมของสปีชีส์ของเราที่ทำนายโดยสูตรโคเพอร์นิคัสนั้นสอดคล้องกับชั่วอายุจริงของสปีชีส์อื่นบนโลกได้ดีอย่างน่าทึ่ง โฮโมอิเร็กตัส สปีชีส์แม่ของเรามีชั่วอายุเฉลี่ยเพียง หนึ่งจุดหก ล้านปี และนีแอนเดอร์ทัลอยู่ได้เพียง สามแสน ปี สปีชีส์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีชั่วอายุเฉลี่ย สอง ล้านปี แม้แต่ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ก็สูญพันธุ์ไปในเวลาเพียง สองจุดห้า ล้านปีมันถูกอุกกาบาตชนจนล้มหายไปหมดเมื่อประมาณ หกสิบห้า ล้านปีมาแล้ว หากเราใช้เพียงข้อมูลสถิติประกันภัยของสปีชีส์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพื่อทำนายชั่วอายุในอนาคตของเราแล้ว เราจะพบว่าชั่วอายุในอนาคตของเราจะอยู่ระหว่าง ห้าหมื่นหกร้อย ปีกับ เจ็ดจุดสี่ ล้านปี ขีดจำกัดเหล่านี้อยู่ภายในขอบเขตที่หามาได้จากหลักการแห่งโคเพอร์นิคัสที่อิงอยู่กับเพียงชั่วอายุในอดีตของเราในฐานะสปีชีส์ทรงภูมิปัญญา ตราบเท่าที่เรายังคงอยู่บนโลกใบนี้ เราก็จะพบกับภัยอันตรายแบบเดียวกับที่ทำให้สปีชีส์อื่นๆสูญพันธุ์ไป และข้อเท็จจริงที่ว่าเราเพิ่งอยู่มาเพียง สองแสน ปี ควรทำให้เรากังวลว่าสติปัญญาของเราอาจไม่ช่วยให้ชะตากรรมของเราดีกว่าสปีชีส์อื่นๆเสมอไป ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าแน่สิ โฮโมเซเปียนส์จะสูญพันธุ์แต่ไม่เป็นไรเพราะเราจะให้กำเนิดสปีชีส์ที่ชาญฉลาดทรงสติปัญญากว่ามาแทนที่เราในอนาคต อย่างไรก็ดีชาลดาร์วินตั้งข้อสังเกตไว้ว่าสปีชีส์ส่วนใหญ่นั้นไม่ทิ้งสปีชีส์สืบเชื้อสายเอาไว้เลย พวกมันตายจากไปโดยไร้ทายาท ในแง่นี้สังเกตว่าสปีชีส์อื่นๆทั้งหมดของวงโฮมินิด กลุ่มของสปีชีส์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ของเรารวมถึงนีแอนเดอร์ทัล โฮโมไฮเดลเบอร์เจนซิส โฮโมอิเร็กตัส โฮโมฮาบิลิส และออสตราโลพิเทคัส ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เราเป็นสปีชีส์หนึ่งเดียวในวงโฮมินิดที่เหลืออยู่ เมื่อเทียบกับวงสัตว์ฟันแทะที่มีสปีชีส์แตกต่างกัน หนึ่งพันหกร้อย สปีชีส์ที่ยังคงอยู่ในปัจจุบัน และมีโอกาสในการอยู่รอดต่อไปอีกมาก สตีเฟน เจกูอภิปรายได้ข้อสรุปแบบเดียวกัน โดยเรียกเราว่าเป็นเพียงเครื่องประดับเล็กๆ บนต้นคริสต์มาสแห่งวิวัฒนาการเท่านั้น เราไม่ควรหวังว่าจะสืบเชื้อสายเป็นเครื่องจักรทรงภูมิปัญญาด้วย หากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาส่วนใหญ่ในประวัติศาสตร์ของเอกภพเป็นเครื่องจักรทรงภูมิปัญญาแล้ว และคุณเองไม่ได้พิเศษ คุณก็ต้องถามตัวเองว่าทำไมฉันไม่ใช่เครื่องจักรทรงภูมิปัญญาล่ะ บางคนอย่างเช่นนักปรัชญาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด นิก บอสตรอม คิดว่าเราอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่ได้รับการจำลองทางคณิตศาสตร์ขึ้นบนแล็ปท็อปของมนุษย์ในอนาคตอันก้าวล้ำ หากเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ยังคงพัฒนาไปอย่างเท่าทวีคูณ สักวันมนุษย์ในอนาคตอาจทำแบบจำลองที่เหมือนจริงอย่างยิ่งยวด จนสามารถหลอกมนุษย์ที่อยู่ภายในแบบจำลองให้เชื่อว่าพวกมันมีอยู่จริงได้ และหากมนุษย์จำลองดังกล่าวมีจำนวนมากกว่ามนุษย์จริงๆอยู่มาก คุณก็อาจคาดว่าตัวเองจะเป็นหนึ่งในนั้น หากคุณคิดว่าสปีชีส์ทรงภูมิปัญญามักจะครอบครองอาณานิคมกาแล็กซี่แล้ว ให้ลองถามตัวเองดูว่าทำไมฉันจึงไม่เป็นผู้ล่าอาณานิคมอวกาศ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เอนริโก เฟอร์มีได้ตั้งคำถามอันโด่งดังเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ทำไมพวกเขาไม่ได้เอาโลกเป็นอาณานิคมตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว หลักการแห่งโคเพอร์นิคัสได้ให้คำตอบต่อคำถามของเฟอร์มีสัดส่วนจำนวนหลักๆของผู้สังเกตทรงภูมิปัญญาทั้งหมดต้องยังคงอยู่ในดาวเคราะห์แม่ของตัวเอง การล่าอาณานิคมจะต้องไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก ที่สำคัญนี่หมายความว่าเราสามารถใช้สมการเดรกได้ ซึ่งเป็นสมการที่ประมาณจำนวนอารยธรรมทรงภูมิปัญญา ซึ่งเกิดขึ้นมาอย่างเอกเทศบนดาวแม่ของตัวเอง เป้าหมายของโปรแกรมการบินอวกาศของมนุษย์ควรเป็นเพื่อการพัฒนาโอกาสในการอยู่รอดของสปีชีส์ของเราโดยการสร้างอาณานิคมในอวกาศ เรามีโปรแกรมการบินอวกาศของมนุษย์มาหกทศวรรษแล้ว หลักการแห่งโคเพอร์นิคัสเสนอว่าการให้เงินทุนแก่โปรแกรมการบินอวกาศของมนุษย์มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยังคงอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อย หกสิบ ปี นานพอที่จะตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารได้ การถามหาอาณานิคมบนดาวอังคารไม่ได้ไร้เหตุผล ข้ออภิปรายตามหลักโคเพอร์นิคัสเสนอว่าเราควรรีบทำการดังกล่าวก่อนที่เงินสำหรับโปรแกรมอวกาศของมนุษย์จะหมดลง อีลอน มัสก์แห่ง SpaceX สนใจให้เงินทุนสนับสนุนส่วนตัวต่อการตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร การตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารจะให้โอกาสสปีชีส์ของเราสองอย่างแทนที่จะเป็นหนึ่งอย่าง และอาจเพิ่มความเป็นไปได้ในการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เราในระยะยาวถึงสองเท่า มันเป็นเหมือนแผนการประกันชีวิตต่อภัยพิบัติใดๆที่อาจเกิดขึ้นกับเราบนโลกใบนี้ จากสงครามไปจนถึงภัยพิบัติทางสภาวะอากาศ การชนของอุกกาบาตไปจนถึงโรคระบาดร้ายแรงอันไม่คาดคิด มันยังเพิ่มโอกาสของเราในการไปสู่ระบบดวงดาวระบบอื่นเป็นสองเท่า อาณานิคมหนึ่งนำมาสู่อาณานิคมอื่นๆ หากเรามองไปรอบๆเราจะพบว่าเอกภพแสดงให้เราเห็นว่าเราควรจะทำอะไร เราอยู่บนฝุ่นเม็ดเล็กๆในเอกภพอันกว้างใหญ่ไพศาล เอกภพบอกกับเราว่าจงขยายเผ่าพันธุ์และเพิ่มแหล่งอาศัยดำรงชีพเพื่อเพิ่มโอกาสในการอยู่รอด เราอยู่บนดาวเคราะห์ที่เกลื่อนกลาดไปด้วยกระดูกของสปีชีส์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และอายุของสปีชีส์เราก็น้อยนิดเมื่อเทียบกับอายุของเอกภพทั้งหมด เราควรขยายเผ่าพันธุ์ออกไปภายนอกก่อนจะสูญพันธุ์เรามีโปรแกรมอวกาศที่สามารถส่งเราไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นๆได้มานานกว่าครึ่งศตวรรษเพียงเล็กน้อย เราควรใช้มันอย่างชาญฉลาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนที่มันจะหมดไป เราจะออกเดินทางไปสู่อวกาศหรือเราจะหันหลังให้กับเอกภพ ความจริงที่ว่าเรากำลังคุยเรื่องนี้บนโลกเป็นคำเตือนว่ามีโอกาสไม่น้อยที่เราจะติดอยู่บนโลกต่อไป สติปัญญาของเราทำให้เรามีศักยภาพ ศักยภาพที่จะตั้งอาณานิคมในกาแล็กซี่และกลายเป็นซุปเปอร์อารยธรรมสุดล้ำ แต่สปีชีส์ทรงภูมิปัญญาส่วนใหญ่ยังไม่เคยทำสิ่งนี้ได้สำเร็จ ไม่เช่นนั้นคุณก็จะพิเศษที่เป็นสมาชิกของสปีชีส์ที่อาศัยอยู่ในดาวเคราะห์ดวงเดียว แหล่งพลังงานที่เราควบคุมได้มีพลังน้อยกว่าดวงอาทิตย์ของเราเองอยู่มาก เราอ่อนแอและเราไม่ได้อยู่มานมนานนัก แต่เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญา และเราก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งเกี่ยวกับเอกภพและกฎที่กำหนดมัน และนี่ก็คือหนึ่งความสำเร็จอันน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเอกภพก่อกำเนิดมานานเท่าไหร่แล้ว หรือกาแล็กซี่และดวงดาวก่อตัวขึ้นมาอย่างไร และนี่ก็คือหนึ่งความสำเร็จอันน่าทึ่งที่เราได้บอกกล่าวเรื่องราวมาณที่นี้